From technical experts, we can provide training and education for people within the football system. Quickly, what the program will involve. This program will go until the end of 2026. So over 4 years, we will work together. Share knowledge so that we can improve.
ครับสำหรับประเทศไทยนะครับ แล้วก็โครงการนี้อยู่กับเราจนถึงวันศุกร์นี้นะครับ เพื่อพูดคุยแล้วก็พบปะกับบุคลากรทำเวิร์กช็อปกับ Academy โรงเรียน แล้วก็โค้ชต่างๆ รวมไปถึงพูดคุยกับ
ท่านสมาชิกทุกท่านรับรองรายงานการประชุม ครั้งที่ 3/2565 เมื่อวันที่ 28 มีนา 2565 ครับ ถือว่ามติรับรองรายงานการประชุม
ครับขอบคุณตอนงบประมาณนะครับก็ควบคุมกิจการให้เป็นมาตรฐาน สมาคมนะครับมีหน้าที่ออกแบบและดำเนินกิจกรรมนะครับ โครงการชื่อ Grow Together ที่ทำร่วมกันทั้ง 3 องค์กรครับ ผู้ฝึกสอนนะครับหรือ refresh coach ที่มี license แล้ว แล้วก็สร้างโค้ชขึ้นมาใหม่ด้วยหลักสูตรที่เราสร้างขึ้นมาสำหรับสอนได้รับหลักสูตรได้รับปรัชญาที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยก็จะสู้เข้าสู่ส่งเข้าสู่การแข่งขันก็คืออยู่แลใกล้ชิดของฟีฟ่าครับ
ครับก็เรียนท่านสภากรรมการนะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยปรับปรุงนะครับเราเอามาปรับปรุงและเป็นที่ยอมรับของ AFC เราจะนำมาใช้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับและที่รอเวลานี้ก็ จะได้ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ให้การกำหนดโปรแกรมการแข่งขันของฤดูกาลหน้าเนี่ยสอดคล้องกับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติ ไม่ว่าจะเป็นช่วงของ FIFA Day หรือไม่ว่าจะเป็นช่วงของการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญ